ครับวันนี้มาที่สีข้าวนะครับ อันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ เจ๋งมากเลย เราต้องหยอดเงินก่อนนะครับ เพราะถุงนี้มัน 30 กิโล3 30กิโลมาเดซามเบียกูเองนะครับ แล้วก็มีเลือกชนิด จะเอาสีขาวมาก ขาวน้อย ขาว 80% 50% ขาว 30% และขาว 10% เราหยอดก่อนเลย300 เยน
クリーニング中です。しばらくお待ちください。
นี่จะบอกด้วยนี่ แล้วประตูก็เปิด
扉が開きましたら、お米を入れてください。
ประตูก็เปิดแล้วก็เอาข้าวใส่ในนี้แล้วเดี๋ยวก็จะสีนะครับข้าวใส่ไปเลย
お好みの白さボタンを押してください。
นี่แล้วก็เลือก
精米中も
ผมเลือกข้าวสีขาวสุด30
白さを変更できます。
กิโล โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวข้าวก็จะไหลออกทางนี้